มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยจะพาพี่น้องมาเบิ่งรถไถนาคันเก่าแล้วค่ะ ที ที สี่จุดหกห้า แต่ว่างานนี้บ่แม่นง่ายเลยค่ะ งานนี้รถคันก่อนเพิ่นมาไถไว้ค่ะก้อนขี้ไถ ก้อนขี้ไถเทิงก้อนใหญ่เทิงเป็นคู งานยากคักค่ะพี่น้อง เบิ่งข้อยสิให้เบิ่ง นี่ทุกคนเห็นบ่ค่ะ นี่ลักษณะ มันเป็นก้อนขี้ไถก้อนใหญ่ๆแข็งๆนี่ เป็นคูเป็นหยัง อ่า เจ้าของนาเพิ่นให้รถไถน้อยมาไถแล้วค่ะ รถไถน้อยไถบ่ไหว สู้ก้อนขี้ไถบ่ได้บ่ได้เนาะค่ะ แบบว่ามัน มันแข็งแรงแล้วมันตับแตกอะค่ะพี่น้อง คนขับนี่ตับแตก อ่ะ เพิ่นเลยให้หกห้ามาไถค่ะ มาพี่น้องพาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งหกห้าเป็นจั่งใดสงสารคนขับค่ะพี่น้อง พู้น ไถอยู่พู้นค่ะ แต่ที่ต้นคนขับข้อย ตับแตกตายพอดีลักษณะนี้ คนก่อนเพิ่นไถไว้ อ่า คนก่อนเพิ่นไถไว้ ไถบ่ค่อย ก็บ่อยากว่าเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง มันก็เป็นคูมันก็ก้อนใหญ่ มันก็แข็ง มันก็ไถตั้งแต่ดินบ่ทันได้ แห้งพู้นแหมค่ะ คนมาไถทีหลังก็ลำบากแหน่ งานยาก แต่ว่าหกห้า New Holland สู้ไหวค่ะพี่น้อง สู้ไหว มา พาไปเบิ่ง นี่ ไอ้ส่วนที่เพิ่นไถแล้วก็มี อืม เรียบเลยค่ะ นี่ผลงาน ผลงานนิวหกห้านะคะพี่น้อง นี่ นิวหกห้า New Holland ที ที สี่จุดหกห้า ไถได้ดีตัวค่ะนี่เรียบเนียนเลยว่ะ เอ้า ยกให้เขาเลย โอ้ ไถนาดูดที่เดนเลยค่ะ ก่อนสิไถ สาหัสสาหัสแบบนี้ ตับแตกพอดี ไป ตามไปดูค่ะพี่น้อง อื้อหือ ตายตายคนขับไป โอ้ แข็งแข็งแรงโอ้ดีโด่งเลย เอา บ่อยากว่าเพิ่นดอกค่ะพี่น้อง สายเขียวมาไถค่ะ สายเขียวสี่ห้า โอ้ ก้อนขี้ไถขนาดนี้ โอ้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  ตับแตกพอดี อันนี้ห้อยรถน้อยมาไถเพิ่นสู้บ่ไหวเพิ่นไปค่ะนี่ เพิ่นกลับเพิ่นบ่เฮ็ด เจ้าของนาเพิ่นก็เลยบอกรถตู้ข่อย New Holland หกห้ามาไถนี่ อันนี้เป็นร่องเป็นร่องอยู่นี่คือรถสายเขียวสี่ห้ามาไถเด้อค่ะนี่สายเขียว ก็สิพอรู้อยู่เนาะค่ะสายเขียว คือรถอิหยัง บ่อยากว่าเพิ่นดอกค่ะ เป็นครูคงนุ่งเคียงนิ่ง อันนี้รถน้อยมาไถไถบ่ไหวไถได้สองสามรอบแล้ววะนี่ ไถบ่ไหวสู้บ่ไหวเพิ่นว่าซั่น มาหกห้ามา New Holland นี่ นี่ร่อง นี่ ของ New Holland ค่ะ สุดยอดค่ะพี่น้อง สุดยอด เอาเมืองฝีมือหกห้าค่ะ กำลังมาค่ะ โอ้ ก้อนขี้ไถข่อยละงึด เป็นมืดๆครึ้มๆฝนสิตกค่ะพี่น้อง
ไถวนตัวนี้มันฮอดขางแค่นั้น วนตัวนี้มันแล้วแค่ตัวนี้ แล้วก็วนตัวนั้นมันฮอดขางแค่ วน วนตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
เป็นมืดๆแท้น้อ โอ้ไถยากแท้เนาะ
อืม
เบิ่งอะนะมันก็เป็นคู่เป็นคู่อยู่เดะ
ไถห้ามไหม
นี่แหม
เออไถปืดปาด
นี่
มันถือก็ถือมันบ่ถือก็บ่ถือ
นี่ เออเทิงห้ามเทิงเป็นคู่เป็นคู่
แข็งพอ
เบิ่งอะเป็นคู่ไผคู่มันร่องไผร่องมันนี่นี่ เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งเป็นคู่ก้อนแข็งใหญ่
อยากเห็นหน้าบักไถเด้
<laughs> คนไถตับแตกเลยค่ะจมเลยค่ะปุ่นเบิ่งปุ่นค่ะ New Holland ไถอยู่ปุ่น แต่ว่าเบิ่งเบิ่งผลงานของ New Holland หกห้า แต่ว่าอันที่ไถไว้นี่ บอกได้บ่ว่า
บ่
ฮะ
บ่
บ่บอกดอกเนาะ นี่ค่ะ ฝีมือ New Holland หกห้า
ขาดได้ครับ
หือ
ขาด
คาดพร้อม
อืม
เออมีคนโทรมาถาม
ไหน
บ้านโนนระเวียง
ไอ้บอลน่ะ
เออว่าคาด ยาวเท่าไหนเขาว่าให้เจ้าของโทรกลับ
บ่เลี้ยวบ่บอกแล้ว
ติ
กันไปซื้อของเขาใครแน่เนาะถึงว่าลิขสิทธิ์มันอยู่ไหน
อ๋อ
จอยแฟนนี่เด้อ
แต่ว่าไถช้าช้าก็บ่เป็นหยังนะ
เออต้องค่อยๆไปจังซั่นแหละ
ค่อยค่อยไถเอา ขับเร็วบ่ได้
โอ้ย
บอกมันค่อยค่อยไปเอา
โอ้ยไถกับไปเร็วบ่ได้
เออ ไถเร็วก็จุกตับแตกพอดี ลักษณะนี้ มันก็ไถเป็นอยู่ตั่วล่ะ
ยกขึ้นอีกสุดยังขึ้นอีก เออ งามมันก็ไถเห็นเลย
อืม ไถเป็นอยู่ตั่วล่ะ
เรียบได้หลายบ่
แต่ว่าเรียบดีว่ะเนาะนี่ อย่างดีเลย
ยังงามมาเห็นยิ้มเปื่อยเลยเหรอ
อืม มีแต่คนว่าเราไถนางามเดะ เขาว่า ไปช้าช้าเอาโด่เอ้ย เร็วบ่ได้ดอกลักษณะนี้
ไถง่ายเป็นหยังแล้วหางก็บ่ได้เลี้ยงเนาะ
อืม